น้องหมูมินคนเหลืองสวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะขออนุญาตมาเมามอยนะที่เราไปเรียนทำอาหารมานะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการเรียนทำอาหารคาวของเราแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้ตามเรามาก่อนนะ เราลงเรียนทำอาหารที่โรงเรียนหนึ่งนะคะ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ แต่ถ้าเห็นสัญลักษณ์ก็คือรู้เลยนะคะว่าที่ไหนเนาะแล้วก็เรียนในหลักสูตร Professional Western Cuisine นะคะ หรือว่าการทำอาหารตะวันตกนะคะ ก็เรียนน่าจะเป็นร้อยชั่วโมงได้แล้วนะคะ ตอนนี้แต่ว่า skill ก็ยัง baby อยู่นะคะ วิธีการเรียนของที่เนี่ยเนาะเพื่อนๆอาจจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจให้เพื่อนๆที่กำลังหาโรงเรียนนะคะ ไปเลือกโรงเรียนว่าเออแบบนี้มันเป็นข้อมูลหนึ่งนะว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่านะคะ อย่างที่เราเรียนเนี่ยนะคะ ที่โรงเรียนนี้เนาะเขาจะ แบ่งการทำงานภาคปฏิบัติเนี่ยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มละสองคน เราก็จะทำงานกับ buddy เราคนหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเป็นใครก็แล้วแต่บุญกรรมที่นำพามานะคะ ก็อย่างเราเนาะโชคดีนะคะ ได้คู่กับเชฟที่เป็นเชฟที่ทำงานอยู่ในร้านอาหารจริงๆ แล้วก็เขาผ่านงานโรงแรมมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแบบทำได้อยู่แล้วนะพูดง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็คือทำงานเร็วมากนะ อย่างเราก็คือทำงานช้ามาก เพราะว่าเราแบบเพิ่งเริ่มการทำอาหารมาแบบไม่กี่ปีอะไรเงี้ยนะคะในชีวิตอะคือเราอาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆหลายๆคนนะที่แบบอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ในครัวตอนเด็กๆใช่ไหมคะแต่เราคือศูนย์นะคะที่ทำอร่อยที่สุดคือมาม่านะคะก็คือแบบทำแทบไม่ได้เลยนะคะถ้าอาหารที่มันซับซ้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครย้อนดูคลิปเก่าๆของเรานะจะเห็นเลยว่าเราอะข้างหน้าเรามีแต่เขียงสีเขียวทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีแบ่งการทำงานเนาะสมมุติว่าต้องออกอาหารอย่างเงี้ยมันก็จะมีการเตรียมโปรตีนเตรียมผักอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะอยู่กับเขียงสีเขียวแทบจะตลอดเลยนะคะสีเขียวกับสีขาวอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรนะคะก็คือความเร็วอะอาหารเนี่ย เนื้อสัตว์หรือโปรตีนเนี่ยมันต้องแบบมันต้องเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะมันถึงจะเริ่มกระบวนการแรกๆได้อย่างเงี้ยถ้าเราเตรียมเนื้อสัตว์ช้าทุกอย่างก็จะช้าไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชฟผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ buddy ของเราก็จะแบบฟุบๆๆอย่างรวดเร็วนะคะกุ้งนี่คือเส้นดำกระจุยกระจายเสร็จหมดแล้วนะคะแล้วก็ปลาหมึกอย่างเงี้ยปลาหมึกอะเวลาทำอาหารเนาะแบบสไตล์เนี้ยที่แบบเป็น fine dining หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปอกเปลือกด้วยนะทุกคนหมึกอะแบบลอกเปลือกเอาสีม่วงๆออกเอาตาออกเอาหนวดออกเอาอะไรไม่รู้ออกออกแทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะแล้วมาริ้วอีกนะคะโอ้โหพระเจ้าช่วยนะคะถ้าอยู่คนเดียวก็คือนู่นนะคะได้กลับบ้านสองทุ่มนู่นน่ะเนาะโชคดีได้คู่กับเชฟนะคะแต่ว่าก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพื่อนๆก็คือว่าข้อดีก็คือเราอะจะไป แอบจุกจิกความรู้ของเชฟมาได้นะคะเพราะว่าอย่างเวลาที่เราเรียนทำอาหารเนี่ยเวลาอาจารย์ demo หรือว่าอาจารย์ทำให้ดูในตอนเช้านะคะเขาก็จะทำเราก็จะจดมีสมุดอันนึงก็จดถ่ายรูปอะไรก็ได้นะคะเอาความรู้มาให้เต็มที่นะคะแต่พอลงมือทำจริงเนี่ยบางอย่างเขาสอนเราในลักษณะแบบ ต้นฉบับที่เขาควรจะทำยังไงเนาะแต่ว่าเชฟเนี่ยเชฟเนี่ยคือเขาออกอาหารทุกวัน แล้วมันต้องสู้กับความเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเทคนิคเยอะมาก เราก็จะจำไว้นะคะจำไว้จำไว้แล้วก็เอามาเอามาใช้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเออมันมันได้ตรงนี้เนาะแต่ข้อเสียคือบางอย่างอ่ะเราไม่ได้ทำอ่ะตอนอยู่ในห้องครัว เพราะฉะนั้นพอกลับมาทำก็เอ้ยทำยังไงนะลืมอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเนื้อสัตว์อ่ะการ trim เนื้อสัตว์แล้วก็แกะที่เป็นซี่โครงมันต้องขูดออกอย่างเงี้ย พอมาทำเองก็คือแบบโอ้ยากเหมือนกันเนาะแต่เชฟทำเหมือนแบบปิ้งเสร็จเลยอย่างเงี้ยนะคะเราก็คือโอ้โหเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะอย่างเช่นวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นเนาะทีนี้มาพูดเรื่องเขียงนะคะ ในห้องครัวเนาะหลายๆคนที่เรียนทำอาหารแล้วก็คงจะรู้อยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นความรู้เพิ่มให้เพื่อนๆนะคะ ในการที่แบบบางคนทำร้านอาหารเนาะเขียงแต่ละสีเนี่ยมันจะมี ความจำเพาะในการใช้งานของมันนะคะ เพื่อแบบความสะอาดเนาะเราเนี่ยเป็นคน strict เรื่องเชื้อโรคมากเลยนะคะ แบบว่าแบคทีเรียไวรัสอะไรอย่างเงี้ยนะแบบเป็นคนคิดมากในสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราเคยเห็นมันในกล้องจุลทรรศน์ไงมันก็จะแบบเออมันมีอ่ะมันมีอยู่ถึงแม้เราจะมองไม่เห็นอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นเขียงสีแดงอ่ะคุณต้องใช้กับเนื้อสัตว์ ถ้าคุณเอาผักมาหั่นบนเนื้อสัตว์ดิบโอ้โห ก็คือหายนะอย่างสลัดอย่างเงี้ยนะคะ มันมันก็ไม่ได้อะเนาะเขียงสีเขียวก็คือใช้กับผักนะคะ เขียงสีน้ำเงินก็ใช้กับสัตว์ทะเลนะคะ แล้วก็เขียงสีขาวจะเป็นใช้ในลักษณะอาหารที่แบบมันปรุงมาแล้ว แล้วก็เอามาประกอบร่างกันอย่างเช่นแซนด์วิชอะไรแบบนี้นะคะ ทุกอย่างสุกๆๆเอามาประกบประกบประกบกันแล้วก็เสิร์ฟอย่างเงี้ย อันนี้จะใช้อันนี้จะใช้เขียงสีขาวนะคะ ก็อันนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆเอาไปปรับใช้ที่ร้านของตัวเองนะคะ ก็ส่วนต่อมานะคะ วันนี้เราเรียนเมนูอะไรบ้างนะคะ วันนี้ต้องทำทั้งหมด สี่ เมนูของอาหารเรียกน้ำย่อยหรือว่า appetizer นะคะ แล้วก็คือเชฟ บัดดี้ไม่มานะ <laughs> ใครกันนะมาสู่นะคะ เพราะว่าทำก็ช้าเตรียมทุกอย่างช้าไปหมดนะคะ แล้วก็ แต่งจานใช้เวลานานมากเราอะนะ คนอื่นเขาไม่เขาไม่แต่งจานกันนานเรานี่นานมาก อันนี้ไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้ไม่สวยย้ายนะคะ เรื่องมากนะมึนงงอยู่กับจานเงี้ยนะคะ ก็โอ้เชฟไม่มาทำยังไงดีนะคะ แต่เราก็เลยทำคนเดียวนะทำคนเดียวก็จะออกมาสำเร็จไหมเพื่อนๆไปลุ้นกันนะคะ วันนี้เมนูของเรานะคะที่ทำนะก็มีสี่เมนูนะคะ อันแรกก็คือ กัวกาโมเล่กุ้งนะคะ มันก็จะเป็นแบบเพื่อนๆรู้จักแผ่นแป้งตอร์ติยาไหมทุกคนมันจะเป็นแบบแผ่นแป้งนั่นแหละเนาะแล้วก็ที่เขาเอาไว้ wrap ตอร์ติยานะคะ ถ้าใครเคยขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชียแบบเราชอบทานมากเลยนะคะ เป็นตอร์ติยา wrap แล้วก็มีไส้แฮมชีสอย่างเงี้ยโอ้ยอร่อยนะคะ แผ่นแป้งนั้นอะไปอบนะคะ แล้วก็ออกมานะคะต้องตัดสวยๆด้วยเนาะอย่างเราคัดเป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีตัวของตัวจิ้มนะคะ ก็จะเป็นอะโวคาโดผสมกับมะนาวพริกแล้วก็แบบเครื่องเทศอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีตัวกุ้งที่เอาไปทอดเนี่ยเอามาใส่ก็เป็นอาหารแบบเป็นคำๆออกมาน่ารักน่ารักเงี้ยนะคะ เรียกน้ำย่อยอ่ะกินหนึ่งคำถือพอดีมือกินเข้าปากแล้วก็เออโอเค เรียกน้ำย่อยเพื่อจะไปจานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในชีวิตจริงก็คือกินอะไรคะโปเต้ค่ะ เลค่ะ ปูไทยค่ะอย่างนี้เนาะไปเรียนทำอะไรกัวกาโมเล่กุ้งอย่างนี้นะคะ อันที่สองก็คือทำ beef nacho นะคะ อันนี้เคยเห็นแต่ในซีรีส์ฝรั่งต่างๆนะคะ beef nacho คืออะไรนะคะ ก็คือการเอาเนื้อนะมาผัดนะคะ แล้วก็เคี่ยวลงให้แห้งนะคะ อันนี้คือส่วนเนื้อ ส่วนที่สองก็คืออะโวคาโดสีเขียวจากเมนูเมื่อกี้นะคะ มาประกอบร่างกัน top ไปด้วยครีมเปรี้ยวนะคะ ใส่ลงมาอีกนะคะ ไม่อ้วนจะอยู่ที่ไหนคะ ความไม่อ้วนนั้นไม่มีอยู่จริงนะคะ ก็เนี่ยสามอย่างนี้ประกอบกันแล้วจะมีแผ่น เป็นแบบแป้งทอดเล็กๆนะคะ เรียกว่านาโชจะมาจิ้มแบบควักแล้วก็กิน ควักแล้วก็กินอ่ะ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็คือโดริโทสนะคะขนมโดริโทสนั่นแหละ ก็จิ้มนะคะ อันนี้เคยกินตอนที่ไปเที่ยวสวนสนุกที่สิงคโปร์นะคะ มันก็จะมีอันนี้ขายแบบอยู่ข้างๆอ่ะ ตอนที่แบบเล่นเครื่องเล่นก็หิวเขาก็ไม่ให้เอาอาหารเข้าไปใช่ไหมคะ ก็เลยกินอันเนี้ย ก็ก็ไม่ไม่ได้ชอบนะตอนนั้นนะคะ แต่วันนี้ก็คือได้มาเรียนทำเองนะ ตลกดีนะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตจะมาอยู่จุดนี้นะคะ อันต่อมาก็คือ อันที่หายนะของเรามากเลยนะคะ คือเรารู้สึกว่าเมนูนี้ยากมากนะคะ แต่ดันเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดนะคะ ก็คือไส้กรอกหมูนะคะ แล้วก็เสิร์ฟกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วก็ ตัวซอสมันจะเป็นแบบเผ็ดๆนิดนึงนะคะ อร่อยมากทุกคน อร่อยมาก แต่ว่ามันแลกมากับความพยายามนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาแบบเพื่อนๆที่ทำไส้อั่ว ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าการแบบยัดทุกอย่างลงไปในไส้เนี่ยมันแบบ เออ มันไม่ง่ายทุกคน ถ้าเราไม่มีเครื่องอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีเครื่องนะคะ อาจารย์มีอะไรให้นะคะ ก็คือกรวยนะคะ หนึ่งอัน หมูหมูจกจกจกยัดลงไป โอ้ยกว่าจะลง สภาพเดี๋ยวไปดูในคลิปกันนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชธรรมดาเลย เหมือนที่เราไปกินตามร้านตามคาเฟ่หรือแบบขึ้นเครื่องเขาก็จะเสิร์ฟอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแซนด์วิชไส้มะเขือเทศ แฮมชีสนะคะ แล้วก็ทูน่า ทูน่าคือไอตัวซอสอะตัวตัวซอสทูน่านะคะ มันจะขึ้นมาจากคล้ายๆกับ fish and chips เลยไอตัวซอสสีขาวนะคะ แล้วก็ผสมเนื้อทูน่าลงไปเนาะ กับแซนด์วิชอีกอย่างหนึ่ง อันเนี้ยมันแบบดูหรูหราไฮโซมาก แต่เรากินแล้วเราไม่ชอบเลยนะคะ คือ มันจะเป็นแซนด์วิชที่เรียกว่า croque monsieur นะ เราไม่รู้เราออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะ มันเป็นภาษาฝรั่งเศสเนาะ คือมันแบบมันจะเอาแซนด์วิชแฮมชีสเนี่ยแหละนะคะ ไปย่าง ใครเคยเล่นเกมซิมบ้างทุกคน มันคือ grilled cheese นั่นแหละนะคะ ที่คนอเมริกากินอะ เอาแซนด์วิช เอาแฮมกับชีสวางบนขนมปัง ประกบสองด้านปั๊บนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เอาเนยมาละลายโหพระเจ้าช่วยไขมัน top ไปกับไขมันนะคะ ขนมปังมาปิ้ง ชา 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 จนมันแบบ golden brown เป็นสีทองขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเอา béchamel béchamel ก็คือเนยผัดกับแป้ง ผสมกับนมหรือครีมก็ได้นะคะ คนคนคนจะได้ออกมาแบบเร็วๆ เยิ้มๆ ใช่ไหมคะ ราดไปบนขนมปังที่เราเพิ่ง grill เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ top ด้วยชีสจะเป็นมอสซาเรลล่าหรือกูแยก็ได้นะคะ แล้วก็ไปอบชีสในชีสในชีสในชีสนะคะมึนหัวมากนะคะ เราไม่ชอบกินอันนี้นะ แต่ว่าพอทำออกมาแล้วมันสวยดีนะคะ ก็เพื่อนๆที่ทำคาเฟ่อาจจะเอานี้ไปใส่ก็ได้นะ มันจะมีคนที่แบบ คนรักชีสเราก็เป็นคนรักชีสนะ แต่ว่าแบบมันไม่ไหวมันหลายชนิดเกินไปเวียนหัวนะคะ ทั้งเนยทั้งชีสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลิ่น Gruyère ชีสอะมันจะเสิร์ฟกับส่วนใหญ่ Gruyère ชีสมันจะกินกับซุปหัวหอมใช่ไหมคะ เราไม่ชอบกลิ่นนี้นะ แล้วเราไม่ไหวเราไหวแค่พาร์เมซานเท่านั้นนะคะพาร์เมซานมอสซาเรลล่าเนี่ย love นะคะ แต่ Gruyère แบบคนที่ชอบจะชอบมากนะคะ เพราะว่ากลิ่นมันแรง กลิ่นมันก็ไม่แรงนะ ในความรู้สึกเราแต่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงบ้างนะคะ
ไปเรียนทำ appetizer นะคะ
ด้วยความที่วันนี้เราอยู่คนเดียวนะคะ ก็เลยจะต้องมีการวางแผนการทำกิจกรรมที่รัดกุมหน่อยนะคะ อันแรกก็คือเราต้องทำตัวของ beef nacho ก่อนนะคะ เอาเนื้อเนื้อไปผัดก่อน เพราะว่ามันต้องใส่น้ำสต๊อกแล้วก็เคี่ยวให้มันงวดลงนะคะ
แล้วมันจะเริ่มเข้าไปได้ยังไงอ่ะ
ตอนนี้ก็ตั้งไว้นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็จะมาทำไส้กรอกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆดูความหายนะของเรานะคะ
My god
ทำไม
เออไม่ขาดเหรอคะ
ไม่ขาด
อ๋อ หนูไปใส่ด้านที่หนูมัดฉลาดมากดูสิ
เดี๋ยวผมเอาเอาขนาดพอๆกับไส้กรอกอีสานแล้วกัน
โอ้ยทำไมไส้มันยาวอย่างเงี้ยเราต้องตัดก่อนหรือเปล่า
ถ้ามัน ไม่ต้องก็ได้ครับทำไปก่อน
จานสูตรหนึ่งได้กี่อันอ่ะ
สูตรหนึ่งที่อาจารย์ทำเมื่อวานได้ มันก็อยู่ขึ้นอยู่กับขนาดที่เราจะทำด้วยครับ
ได้ไหมคะ
อาจารย์เมื่อวานอาจารย์ทำสูตรหนึ่งได้ประมาณน่าจะทำสองสูตรได้ ได้ประมาณหกชิ้นเจ็ดชิ้น
โอ
ขนาดแต่ขนาดเล็กนะขนาดที่อาจารย์โชว์ให้ดูเมื่อเช้า
้ ผมว่าผมเอาไซส์นี้แหละ ผมว่าผมมักน้อยไซส์นี้
ได้ไหม
ถ้าจะหกชิ้นเจ็ดชิ้นก็ยังไงคะอาจารย์ร้องไห้ตายก่อนหนึ่งค่ะเพราะว่าหนึ่งชิ้นยังไม่เสร็จเลยค่ะ
นะใช่ไหม
ใหญ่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 มาก
แล้วอาจารย์บอกว่าให้ม้วนม้วน
ระหว่าง
ใช่
ม้วนม้วนม้วนใช่ใช่ใช่
นี้ก็คือต้องหันไปดูตัวเนื้อที่ผัดไว้ด้วยนะคะ
ม้วนเหมือนคนละแบบ
ไม่งั้นก็คือไหม้เนาะ
ไม่ขึ้น เอาไซส์ประมาณนี้ เดี๋ยวจะม้วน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 ก่อนนะ แล้วเขาบอกให้ม้วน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  โอ้โห
ทำไมของหนูไม่ลงสักกระติกเลยเนี่ย
ใช่ครับพยายามทำให้มัน อ่าอย่าให้มีฟองอากาศในไส้กรอกนะมันเดี๋ยวมันจะมันจะแตกได้
พี่แชมป์ไอเนี้ย
เราชิดนิดๆแล้วก็
ฮะ
เคยเห็นเห็นของกระทะน้องไหม
ดันให้เขาแน่นครับ
เออ
มันเป็นสีนี้ถูกต้องไหม
ใช่ก็ใช่ มันไม่มี
โอเคครับ
terminal plate
อ๋อโอเค
มันก็สีนี้แหละ เฮ้ยแล้วระหว่างอันแค่แค่ม้วนม้วนม้วนธรรมดาเลยเหรอ
ใช่ระหว่างนั้น
ใช่แล้วทำไมมันหลุดออกมาอย่างนั้นนะ
ผมตัดแล้วทำใหม่ทีทำทีละชิ้น
เองไม่เอาแล้วเหรอ
เอาเอาพี่แต่ทำไม่จบทำสองชิ้นเนี่ยประมาณนั้น
อย่าลืมหันหลังมาคนตัวของ ซอสเนื้อนะฮะเดี๋ยวสูตรไหม้ก่อนเพื่อน
เหมือนผมจะได้แค่สองชิ้นว่ะ
มันสองชิ้นเลยประมาณนั้น
โอ้ยหนูทำสั้นๆดีกว่ามันยากอะ
ทำสั้นๆเป็นเหมือนสอขอนแก่นก็ได้
เพิ่มเพิ่มได้ไหมฮะ
โซคอนเกน
ใช่ไหมขอนแก่นจะอันสั้นๆอ่ะ
โอเค
แต่ว่าสอง เม็ดกำลังดีครับสำหรับอะโวคาโด
I see
นึกภาพออกเลยใช่ไหม
ชิ้น สองลูกใส่ไปสักสามก็ได้ครับ
นึกถึงสอขอนแก่นเลย
มันจะกลายเป็นแหนว <laughs> เราต้องดันไปให้สุดไหมคะอันแรกอะ
ใช่ อันแรกต้องดันให้สุด ถ้ามันสุดยากก็เลื่อนปมให้มันมาใกล้ขึ้น เป็นการโกง
เนี่ยหนูก็โกงอยู่
ปมปมที่เรามัดไว้อะ
ยังอีกไกลเลยเนี่ย
ถ้ามัน ก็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 เปลี่ยนใหม่ดิมันง่ายๆ ก็รัดใหม่ แต่พี่ขอเตือนนะให้เจาะรูก่อนว่าพี่เห็นมันโป่งปะไอ้ตรงนี้มันโป่งข้างล่าง
อ๋อเหรอคะ เออใช่ใช่ไม่งั้นมันจะนั้นเนาะ
ใช่ นั่นแหละ เจาะเยอะๆเลยแบบเยอะๆรัวๆเหมือนหมูกรอบเลย
หนูก็
เอออย่างนั้นเลยอ่ะ
อ๋อถึงว่ามันเลยดันยากเพราะว่ามันมีแก๊สดันเราสู้
ใช่
สู้เราออกมา
อย่าลืมนะไส้กรอกให้มันแน่นเลยนะฮะ
อันเนี้ยเป็นการทำไส้กรอกครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเราตัดนะเพราะว่าอันแรกที่เราทำอ่ะมันแตกทุกคน
มันจะกดดัน
เรายัดจนเกือบจะเสร็จแล้วอ่ะ น้องแตกนะคะไส้ระเบิด
ของเราต้องอร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วง
ไม่รู้ว่าเราน่าจะแบบทนไม่ไหวแล้วเราแบบยัดแรงวุบนะคะไส้ก็คือโบ๊ะนะคะ
แค่ ให้มันเข้มกว่าเดิม
ร้องไห้อันเนี้ยที่ทำอยู่ก็คือไม่ได้นะ
แสบมือ
เริ่มทำใหม่นะคะ
เดี๋ยวต้องทำให้มันเข้ากัน
จนในที่สุดนะคะ เพื่อนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งจริงๆก็คือคุณพ่อของเรานะคะ เราเรียกเขาว่าคุณพ่อเพราะว่า
เอาน้ำถ่ายรูป
แกก็อายุเยอะนิดนึงนะคะ อายุเท่าพ่อเราแหละ เราก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ให้คุณพ่อเป็นคนช่วยนะคะ เพราะว่าทำไม่ไหวจริงๆอะ สรุปแล้ว total เราทำไปหนึ่งชิ้นนะคะ เพราะว่าเรายังมีงานอื่นต่ออีกมากมายเลยทุกคน คือแบบถ้ามีสองคนน่ะ คนหนึ่งก็ยัดไส้กรอกไปใช่ไหมคะ อีกคนหนึ่งไปผัดนาโช อีกคนหนึ่งก็คือหั่นผักแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือผักเรายังไม่ได้เริ่มสักอย่างเลยทุกคน คือแบบความหายนะก็จะมาแล้วนะคะ ก็เลยแบบต้องรีบทำรีบทำเงี้ย พี่เขาก็เลยทนไม่ไหวอนาจใจนะคะ ก็เลยแบบมาเดี๋ยวพี่ช่วยเองเองนะคะ <laughs> ก็เลยเอาไปยัดให้เรานะ โอ้ยดีใจมากเลย ขอบคุณคุณพ่อมากเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อชูผ่านมาดูคลิปนี้หนูขอบคุณมากๆเลยค่ะ และแล้วไส้กรอกอันแรกในชีวิตของเราก็สำเร็จทุกคน แค่อันเดียวเท่านั้น นอกนั้นพี่ชูก็คือทำให้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไส้กรอกไปเสียบบนกระทะนะคะ
ถ่ายรูปพี่ด้วยดิ
ที่ได้ยินนั่นคือเสียงพี่บุญชูเองนะคะ แกงงแงให้ถ่ายรูปให้นะ ก็เลยอ่ะเอาไปหนึ่งแมทช์ค่ะคุณพ่อ
ห้า
เพื่อชีวิตการเอาตัวรอดของเราที่เราจะไม่ต้องล้างถาดอบนะคะ ก็คือเราก็ฝากคนอื่นเขาอบค่ะ <laughs> ก็เลยให้เขาล้างเทรไปนะคะ เราก็คือมาหั่นผักดีกว่านะคะ
อันนี้ค่ะเป็ดอะ
อันนี้ก็จะทำกัวคาโมเล่แล้วนะคะ
ตอร์ติยา
เราก็เอาแป้งตอร์ติญานะคะ มาตัด จะตัดเป็นสามเหลี่ยมเป็นตุ๊กตาน่ารักก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราตัดเป็นวงกลมนะคะ เพราะว่าอาจารย์มีพิมพ์ให้นะ
โอเคตั้งปลุกไว้แล้ว
ว้ายฉลาดมาก
เดี๋ยวพอมันปลุกเมื่อไหร่ เอาเลย หนูเอาวงกลมเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อาจารย์บอกมีรูปดงรูปดาวได้ยังไงนะ
จริงวันคริสต์มาสทำเป็นรูปต้นสน
เดี๋ยวต้องถามอาจารย์ว่าอาจารย์มีรูปไหนให้ผมเล่นบ้าง
นู่นไงคะเต็มกะละมังเลย
โอเคเดี๋ยวจะเลือก
อ่าเผื่อคุณพี่ใช้
เดี๋ยวรูปดาวบ้างเลยนะโอเค เฮ้ยจริงนะ ไหนโอ้ยดีเลย
ตอนนี้เนื้อของเราก็คืองวดแล้วนะคะ จะปรุงด้วย ชีสพาเมซานนะคะ แล้วก็ออริกาโน่นะคะ แล้วก็ชิมใส่เกลือพริกไทยนะคะ เอาให้อร่อยเลย ก็จะแค่นี้นะคะ พักไว้แล้วเดี๋ยวไปประกอบด้านอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้ที่เรายังทำไม่เสร็จก็คือตัวของอะโวคาโดนะคะ มันก็จะเป็นอะโวคาโดนะคะ เอามาบดผสมกับ น้ำมะนาวนะคะ หัวหอมนิดหน่อยนะคะ ผักชี พริกขี้หนู เกลือพริกไทยนะคะ คือมันแบบมันดูง่ายๆเหมือนยำเราเลยเนาะเพื่อนๆ แต่ว่ามันมันมันสดชื่นมากเลยนะคะ มันทำให้แบบตัดเลี่ยนแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนิดนึงด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้แหละมันลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันต้องหั่นเป็นแบบเล็กๆๆๆๆมากเลยนะคะ มันจะมีการหั่นรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าการหั่นแบบ
มีภาวะพึ่งพิงเยอะ
บรูนัวส์นะคะ หรือว่าการหั่นแบบลักษณะสองคูณสองมิลลิเมตรเป็นลูกเต๋าอะค่ะ แต่อันนี้ก็คือไฟบรูนัวเนาะ หรือว่าแล้วก็แล้วแต่เรานะคะแต่ว่า
แค่ทั้งห้องอะอยู่ที่นี่
ยิ่งชิ้นเล็กมันจะยิ่งดูแบบละเอียดเนียนสวยอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆนะคะ ก็จะได้เรียนใน session แรกๆของการเรียนเลย แล้วก็เอาไม้บรรทัดมาทาบ แล้วก็ตัดไปตามนั้นเลยนะคะ แต่ละอันจะมีชื่อเรียกของการหั่นนะคะ ซึ่งแบบถ้าเราทำงานในห้องอาหารจริงๆเนี้ย เวลาแบบ เชฟหัวหน้าเราสั่งให้เป็นหั่นเป็นอะไร มันก็จะมีแบบเป็นที่รู้กันทั้งหมดเงี้ยนะคะ ไม่ได้แบบมโนเองว่าเออคนนี้ใหญ่ใหญ่แค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่ต้องมาถามกันแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ทุกอย่างก็จะแบบมีมาตรฐานเท่ากันหมดทั้งโลกนะคะ อย่างการหั่นหัวหอมนะคะ เขาก็จะหั่นโดยที่แบบ ทั้งครึ่งลูกนะคะ ไม่ได้หั่นออกมาเป็นเสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวก่อนเนาะ ก็หั่นให้มันเป็นเส้นเส้นเส้นไปก่อนนะคะ ถ้าเคยเคยเล่นเกมสมัยก่อนที่แบบ iPhone iPad เพิ่งมานะคะ มันจะมีเกมอะไรอะจำไม่ได้นะคะ ที่มันแบบเป็นทำอาหารที่เอานิ้วแบบทำทำทำเหมือนใช้มีดอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีวิธีการเก็บนิ้วเก็บมือนะ ซึ่งเรายังทำไม่ถูกเลยนะทุกวันนี้นะคะ เราเคยครั้งหนึ่งนะคะ คือตอนที่สไลด์สไลด์มีดเข้าไปทางด้านข้างของหอมเนาะ เขาจะมีชื่อเรียกเล่นๆว่าการขึ้นคอนโดนะคะ ก็คือแบบหัวหอมตั้งนะคะ แล้วก็แบบสไลด์เข้ามาตามขวางอย่างเงี้ย ชุบนะคะ สไลด์เข้านิ้วตัวเองนะคะ แล้วก็แบบ มีดที่เขาใช้ในครัวเนี้ยมันคมมากทุกคน ตอนที่เข้าอ่ะไม่รู้สึกเลยนะคะ แต่ว่าลึกมากเลือดไหลแบบปุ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 บเลยนะคะ อันนั้นคือน่าจะเป็นครั้งที่สามมั้งของการเข้าห้องครัวของเรานะคะ เราก็คือฮึบไม่บอกใครนะคะ แต่หลังจากนั้นสักพักนึงคือเจ็บมากค่ะ แล้วก็ชานะ เนื้อหายไปนิดนึงเลยนะคะ แต่ว่า ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเย็บอะไรนะคะ บอกตัวเองเนี่ยแหละเนาะแล้วเออมันก็หายนะคะ ก็ที่ในโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีตู้ปฐมพยาบาลเล็กๆอยู่นะคะ มีพลาสเตอร์ มีแบบทาเจลทาร้อน มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็คือพันพลาสเตอร์แล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ทำต่อได้นะคะ
เรายังไม่ได้หั่นผักเลยใช่ปะวะ โอ้ไม่มีอะไรเลย โอเค
งานละเอียดไหมทุกคนแบบมันต้องแบบ ตั้งใจมากเลยเนาะแล้วมันก็แบบใช้สมาธินะคะ เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเราจะมาอยู่จุดนี้นะ เมื่อก่อนสิ่งที่ยากสำหรับเรามากๆนะคะ ก็คือพริกน้ำปลาเวลาทำแบบพริกน้ำปลานั่นแหละเนาะเราจะหั่นพริกขี้หนูให้มันเล็กๆๆๆหรือกระเทียมให้มันบางยังไงเราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้ในชีวิตเลยนะคะเออถึงวันนี้ก็คือทำได้นะรู้สึก เออคนเราถ้าตั้งใจทำอะไรหรือว่าฝึกอะไรซ้ำๆมันก็มีศักยภาพขึ้นมาจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เก่งนะ แต่เราก็รู้สึกว่าเออเรามั่นใจมากขึ้นที่เราจะทำหรือว่า มันก็คือยังทำช้าอยู่นะ แต่ว่าพอเรารู้เทคนิคอะเหมือนบางเรื่องมันก็คือแบบมันไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่คุณรู้ว่าคุณควรจะวางมีดยังไง เอาตัวคุณอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยค่ะ ในมุมของการขายอาหารของเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบส่งรูปมาถามเรานะว่าแบบว่าเออหนูลงรูปไม่สวยหรือเปล่าคะทำไมถึงไม่มีลูกค้าสั่งอาหารของหนูเลยสำหรับคนที่ขายในแอปนะคะ อันเนี้ยเมื่อก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เลยนะคะ คือหมายถึงว่าเวลาที่เราเป็นลูกค้าแล้วเราแบบดูว่าโอเคอาหารร้านนี้น่ากินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเราไม่ได้สังเกตอะว่าเขา cutting ยังไงนะคะ แต่พอเรามาเรียนเนี่ย มันดูองค์ประกอบแล้วคือเมื่อก่อนเราดูแค่ภาพรวมโอเคสวยก็สวยรูปแสงสีเสียงน่ากินอะไรอย่างเงี้ยเราก็สั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่พอมาดูในรายละเอียดอะถ้ารูปตัวอย่างของคุณอะ cutting ไม่เนียบเนี่ยมันสื่อได้เลยว่าโอเคศักยภาพการทำอาหารของคุณมันก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจของลูกค้าเนาะจริงๆอะอันเนี้ยไม่ยากเลยทุกคนทุกคนลอง search คำว่า basic cutting ก็ได้ใน YouTube นะคะเยอะมากนะคะนั่นแหละเนาะมันก็จะมีวิธีการหั่นยังไงให้เนียบให้เรียบให้สวยให้เนียนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเราก็ไม่โปรนะทุกคนเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้ทำบ่อยแบบหรือว่าเสิร์ฟ fine dining เป็นอาชีพอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างเราก็ต้องทำกับความเร็วเหมือนกันเงี้ยนะคะก็อาจจะไม่สวยมากก็ยังทำช้าด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเนียบด้วยอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างเนี่ยมันคือประสบการณ์เนาะแม่ค้าร้านตามสั่งอะซอยพริกขี้หนูได้ละเอียดยิบเลยนะคะนั่นน่ะมันมันก็คือประสบการณ์นะคะ อันเนี้ยมันก็จะทำให้แบบถ้าเราตัด cutting ผักเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเรียงให้มันสวยๆชิ้นมีขนาดบางหนาเท่ากันหรือความยาวเท่ากันเนี่ยมันจะดูทำให้อาหารเรามีมูลค่าเยอะขึ้นด้วยนะคะต่อจากนี้ก็คือเริ่มโลกนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเสร็จจะหมดแล้วนะคะก็เลยต้องรีบทำนะคะไม่ได้ถ่ายเลยจัดจานเรียบร้อยหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือผลงานของเราสวยงามนาโชแผ่นแตกแล้วนะคะเพราะว่าไปหยิบคนสุดท้ายอันนี้ก็คือแซนด์วิชทูน่าธรรมดากับแซนด์วิช croque monsieur นะคะ แล้วก็อันนี้คือกัวคามาเล่กุ้งค่ะ
มีอีกไหมมี
สวยงาม ก็ถ่ายคลิปนานจนมีคนหลับไปหนึ่งอัตรานะคะ ตื่นมาพักผ่อนบ้าง เออ ช่วยกันทำงานหน่อย ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกดติดตามให้น้องหมูมินด้วยนะคะ ส่วนใครเรียนทำอาหารที่ไหนนะ แล้วแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ เราอยากเรียนทำอาหารไทยต่อนะ โรงเรียนก็มีมากมายนะคะ ติดอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเงินนะคะ ตอนนี้ ใครมีโรงเรียนไหนแนะนำนะคะ ก็ส่งมาบอกกันได้นะคะ มีอีกที่หนึ่งที่เราสนใจมากเลยนะคะ ที่เขากำลังจะเปิดใหม่นะ The Food School of Bangkok นะคะ ใครมีข้อมูลยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะ ส่วนวันนี้เรากับน้องหมูมินก็ขอไปก่อนแล้วนะ น้องหมูมินไปนอนก่อนนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ